เธอน่ารักเกินไปได้ไหม เธอน่ารักเกินไปกว่านี้ หัวใจของฉันนั้นยังมีที่ติปล่อยฉันรักเธอแบบว่ามี hopely เธอน่ารักเกินไปได้ไหม เธอน่ารักเกินไปกว่านี้ หัวใจของฉันนั้นยังมีที่ติปล่อยฉันรักเธอแบบมีความหวังบ้างสิ โอ้จะน่ารักเกินไปถึงไหน เธอช่างน่ารักเกินไปกว่าใคร ไม่คิดเลยหรอว่าฉันก็มีหัวใจทำให้ฉันละลายเหมือนกับโดนเผาไฟ อยากจะให้เธอเลี้ยวมองทางนี้ แล้วช่วยปล่อยหัวใจของฉันให้มัน free me และอยากให้เธอรู้ว่าฉันนั้นรักเธอ และเธอช่วยได้ไหมช่วยอย่าให้ฉันนั้นนกเลยทั้งหัวใจฉันมีแค่เธอได้โปรดได้ไหมช่วยอย่าให้ใจฉันนั้นเบลอ แล้วอย่าเป็นเหมือนเคยกับความรักที่พบเจอ ขอให้เป็นแบบนี้ขอความน่ารักอยู่กับเธอ
โอ้ย คนบ้าอะไรมันน่ารักได้ขนาดนี้วะ โอ้ไอ้เหี้ยไก่สัตว์
เธอน่ารักเกินไปได้ไหม เธอน่ารักเกินไปกว่านี้ หัวใจของฉันนั้นยังมีที่ติปล่อยฉันรักเธอแบบว่ามี hopely เธอน่ารักเกินไปได้ไหม เธอน่ารักเกินไปกว่านี้ หัวใจของฉันนั้นยังมีที่ติปล่อยฉันรักเธอแบบมีความหวังบ้างสิ ฉันอยากขอร้องขอเธอได้ไหมได้โปรดอย่าไปน่ารักกับใครต่อใคร ขอแค่ฉันเห็นแล้วมันดีต่อหัวใจ คนนี้ผมจองแค่นี้คงไม่มากไป และฉันอยากบอกว่าชอบเธอแค่ไหน แต่กลัวเธอตอบว่ายังคงไม่แน่ใจ ฉันเลยต้องเก็บอาการเอาไว้อยู่เรื่อยไป ตอนนี้เริ่มเก็บไม่ไหวตัวฉันรู้สึกว่าเมื่อยไหล่โอ้เธอน่ารักช่างน่ารักแต่นะ ไม่มีใครน่ารักกว่าเธอไม่ว่าจะแมวหรือนางฟ้า ตัวฉันรักเธอเลยอยากเป็นแฟนเธอมากกว่า แต่กลัวเธอตอบว่าเราเป็นเพื่อนกันนี่นา
เพื่อนอีกแล้วเหรอวะ แม่งมีทั้งพี่น้องมีทั้งเพื่อน เหลือที่มันพ่อแม่กูแล้วมั้งไอ้เหี้ย ไก่เนี่ยขันจังเลยสัตว์
เธออย่าน่ารักเกินไปได้ไหม เธออย่าน่ารักเกินไปกว่านี้ หัวใจของฉันนั้นยังมีที่ติปล่อยฉันรักเธอไปว่ามี hopely เธออย่าน่ารักเกินไปได้ไหม เธออย่าน่ารักเกินไปกว่านี้ หัวใจของฉันนั้นยังมีที่ติปล่อยฉันรักเธอไปมีความหวังบ้างสิ เธออย่าน่ารักเกินไปได้ไหม เธออย่าน่ารักเกินไปกว่านี้ หัวใจของฉันนั้นยังมีที่ติปล่อยฉันรักเธอไปว่ามี hopely เธออย่าน่ารักเกินไปได้ไหม เธออย่าน่ารักเกินไปกว่านี้ หัวใจของฉันนั้นยังมีที่ติปล่อยฉันรักเธอไปเป็นความหวังบ้างสิ
นกมันไม่ได้มีแค่บนฟ้านะเว้ย จำไว้